สวัสดีครับสวัสดีครับคุยกันยามค่ำนะครับตอนนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยเวลานะครับ นะครับคุยกันตอนเมาเลยครับเนี่ยนะเล่นมาหลายแก้วแล้ว คุยกันสั้นๆนิดหน่อยนะครับยามค่ำยามเย็นปกติก็ไม่ค่อยนั่น 19:43 น.นะครับพบกับพี่เดนะ
คดีที่สะเทือนประเทศไทยพอสมควร
ครับ นะครับวันนี้ก็มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างสั้นๆนะครับเรื่องหมอเกตตอนนี้ก็ดราม่ากันเยอะเหลือเกินแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการฆาตกรรม6ศพ ก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวพี่เดก็ จะมาคุยกันสั้นๆนะครับว่ามันเกิดอะไรบ้างนะครับสั้นๆนะครับ3ช่องทางนะฮะ6ศพสังเวยไซยาไนด์ นะครับนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาพูดกันนะครับ นอกนั้นก็เป็นดราม่าหมอเกตนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ลูกหมีลิลลี่นะครับ กับพฤติกรรมต่างๆของ ลูกหนี้นะครับก็สบายๆแล้วก็เรื่องยุบพรรคก้าวไกลนะฮะ สั้นๆนะครับวันนี้ก็เมาแล้วนะครับก็มาคุยกัน สั้นๆนะครับเอาเรื่องอะไรก่อนนะครับดูนะครับพี่น้องประชาชนสนใจเรื่องอะไรครับ จุกรูจุกรูครับ สวัสดีพี่เด นะครับวุฒิการศึกษาของ ใครครับหมอเกตจริงหรือไม่อย่างไร นะครับวันนี้ผมก็ได้คุยกับหมอเกตทั้งวันหลายรอบหลายอะไร นะครับก็หมอเกตก็ยังยืนยันนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างจริงหมด นะครับส่วน วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการรับเรื่องทั้งหมดไว้2เรื่อง จริงๆเนี่ยรับเรื่องการร้องเรียนนะครับก่อนที่จะมีการประกาศแล้ว นะก่อนที่มีการประกาศแล้ว2เรื่องนะฮะก็หมอเกตก็ต้องไปสู้คดีกันในชั้นของคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับนะก็ว่ากันไปนะครับจริงเท็จอะไรไม่เกี่ยวกับพี่เดนะ พี่เดก็เป็นแค่ทนายความครับ วุฒิจริงวุฒิปลอมนะครับก็ว่ากันไป ว่ากันไปนะครับวุฒิปลอมก็ติดคุก ศาสตราจารย์ปลอมก็ติดคุกด็อกเตอร์ปลอมก็ติดคุกแต่ถ้าจริงก็รอด นะชีวิตแม่งก็มีอยู่แค่นั้นนะครับไม่ต้องมีอะไรต่างๆ พี่เดสู้ครับงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขถูกต้องครับ คนเราเกิดมาก็ต้องทำมาหากินหาเงินหาทองทั้งนั้นนะครับ ผมที่มีกินมีใช้นี่ก็เพราะลูกความแล้วก็ลูกค้า ที่สนับสนุนทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณนะครับFC ทุกท่านแล้วก็นะครับสถาบันการเงินบริษัทการค้าขนาดใหญ่นะครับลูกความหลักของผมก็คือสถาบันการเงิน แล้วก็บริษัทการค้าขนาดใหญ่ที่จ้างผมอยู่นะครับ ทั้งงานกฎหมายงานทนายความงานที่ปรึกษางานบรรยายนะครับแค่นี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องไปทำมาหากินอะไรอย่างอื่นแล้ว นะพอแล้วทุกวันนี้ก็นั่งกินไวน์อย่างเดียวนี่ซัดไปครึ่งขวดแล้วเนี่ย ขณะจัดรายการนี่ก็ยังงงเลยว่ากูเป็นใครกันวะครับเนี่ยจุกรู นะครับนะจุกรูนะครับ สบายๆยามค่ำคืนก็มากับพี่เดนะพี่เดตรงไปตรงมาครับผมไม่ใช่ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่พวกมีศีลมีธรรมอะไรจนขนาดโอ้โหนั่งสมาธินะครับนะผมคนตรงไปตรงมาครับ นะมีทนวยพาดพิงพี่เดที่สภา นะพี่เดคิดอย่างไรนะครับก็ไม่เป็นไรครับใครอยากจะพาดพิงพี่เดก็ตามสบาย นะใครอยากจะพาดพิงนะฮะสบายครับบอกทนายจุกรู ต้องโดนสภาทนายตรวจสอบก็ไม่เป็นไรแล้วใครอยากจะตรวจสอบพี่เดก็เต็มที่เต็มใจสบายเลยครับ นะเต็มที่เลยครับอยากจะตรวจสอบพี่เดก็เต็มที่เต็มใจเลยครับ นะคนอย่างพี่เดเนี่ยยอมรับการตรวจสอบ ยอมรับได้เลยไม่เคยผิดผิว สัญญาเป็นสัญญาคือคนอย่างพี่เดหนึ่งไม่รับบริจาค ไม่หาแดกหากินกับการบริจาค ไม่หลอกลวงต้มตุ๋นประชาชน นะครับเป็นคนรักพี่รักน้องรักเพื่อนฝูง นี่คือนิสัยพี่เดครับ นะไม่ว่าคนนั้นจะทัวร์ลงคนนี้จะถูกโจมตีพี่เดก็ถือว่าทุกคนนะเป็นพรรคเป็นพวก นะฮะยึดหลักมาตลอดพวกกูถูกเสมอนะครับสบายใจนะครับเพราะฉะนั้นใคร นะครับรู้จักพี่เดก็รู้ว่าเป็นคนเอาพรรคเอาพวก นะศัตรูไม่มี ผมเนี่ยเกิดมาจนอายุ60กว่าเนี่ยไม่มีศัตรูครับ นะครับจริยธรรมนะครับมีครับผมไม่เคยทำผิดจริยธรรม ไม่เคยทำผิดกฎหมายไม่เคยทำผิดจริยธรรม ถ้าใครผมคิดว่าผมทำผิดจริยธรรมก็ดำเนินการตามกฎหมายได้เลยว่าแล้วก็จุกรู จุกรู นะครับจุกรูผมไม่เคยทำผิดกฎหมายครับแต่อาจจะผิดใจคนบ้าง บางคนอาจจะไม่ชอบไม่รักพี่เดก็ไม่เป็นไรครับยังไงไงพี่เดก็ยังมีลูกเฮงกับลูกไร้หมาผู้น่ารักสองพี่น้องครับเฮงกับไร้ยังไงก็รักพ่อ ไอเฮงมันมองหน้าพ่อไอไร้มันบอกว่าผมรักพ่อเสมอ ไอ้ไร้มันก็บอกว่าหนูรักพ่อเสมอพอแล้วครับชาตินี้เกิดมามีหมาสองตัวรักเราก็พอแล้วไม่รู้จะเอาไปทำไม นะทรัพย์สินเงินทองก็พอมีรายได้ข้อมั่นคง ชีวิตนี้พี่เดไม่ต้องไปสนใจอะไรครับคำสรรเสริญคำเยินยอคำด่าอะไรต่างๆไม่เป็นไรรับได้ครับ รักเธอเสมอนะครับเพราะฉะนั้นสบายครับ จะไม่แยกแยะเลยเหรือครับว่าเพื่อนนั้นถูกหรือผิดไม่ครับเพื่อนผมผิดหรือถูกเพื่อนผมก็คือเพื่อนผม นิสัยผมเป็นอย่างนั้นครับใครไม่ชอบผมไม่เป็นไรครับต้องขออภัยนะครับ ขออภัยด้วยครับผมเป็นคนรักเพื่อนรักพ้องรักพี่รักน้องนะครับผมไม่ใช่พวกอะไรสายวัดสายธรรมะบางคนบอกโอ้พี่เดต้องเลือกรับคดีหน่อยนะครับรับเฉพาะคนถือศีลกินเจ คนนับถือศีลห้านะครับไม่ต้องครับโจรก็จ้างได้ครับ เมียหลวงก็จ้างได้เมียน้อยก็จ้างได้นักการเมืองก็จ้างได้สวก็ได้สำหรับ พี่เดนะครับรอรับได้เลยนะครับทุกอย่างครับ นะครับนะพี่เดนี่สบายใจครับ นะครับเพราะว่าเป็นคนรักพี่รักน้องรักเพื่อนรักฝูงไม่มีศัตรู นะครับใครโกรธใครเกลียดไม่ว่าใครเอาทัวร์มาลงไม่ว่า ใครติฉินนินทาไม่ว่าครับนะครับจุกรูครับ นะเป็นคนที่มีแต่เพื่อนฝูงนะครับนะทนายที่มีคุณธรรมจะไม่รับว่าความให้คนผิดคนชั่วอ๋อไม่เป็นไรแล้วครับผมไม่เคยทำอะไรผิดจรรยาบรรณวิชาชีพถ้าใครคิดว่าผมทำผิดก็ไปดำเนินการตามกฎหมายครับไม่มีครับ โจรก็ต้องมีนะใครไม่ดูแลไม่อะไรต่างๆนะครับพี่เดรับจบรับดูแลทุกวันนี้แม่งก็สารพัด นะใครเดือดร้อนก็พี่เดใครมีปัญหาพี่เดหมดนะครับใครไม่รักไม่เป็นไร ขอให้เฮงกับไร้รักพ่อพอแล้ว นะครับพอแล้วชาตินี้เกิดมาเฮงกับไร้รักพ่อพี่พ่อพอแล้วไม่เป็นไรครับ FC เนี่ยใครที่มาฟังเนี่ยใครรักพี่เดก็ไม่ก็ขอบคุณไม่รักก็ไม่ว่าด่าก็ไม่ฟ้องเป็นไงนะใจแม่งยิ่งกว่าแม่น้ำเจ้าพระยานะครับยิ่งกว่าแม่น้ำโขงครับ นะครับเฮงไหนครับหมาผมเองครับ นะครับทุกคนต้องทำมาหากินใครคิดว่าผมทำผิดไปแจ้งความไปร้องได้เลยครับผม นะครับไม่ได้อยู่ด้วยคำพูดคำวิพากษ์วิจารณ์ของใครผมอยู่ที่การกระทำนะครับผมรักครับนั่นเห็นนะผมรักพี่เดเห็นนะครับใครรักพี่เดก็เข้ามาไม่รักก็ไม่เป็นไรนะครับพี่เดตรงไปตรงมา ทนายต้องปกป้องลูกความนะครับนะครับทุกคนครับ นะใครเป็นทนายความจำเลยก็ต้องปกป้องจำเลยเป็นทนายโจทก์ก็ต้องปกป้องโจทก์ นะมันเป็นเรื่องปกติ นะครับผมไม่ใช่พระ เพจทนายคลายทุกข์ไม่ใช่พระนะครับไม่ใช่พระนะครับนะครับนะจะมาขายของก็ได้นะได้เลยนะครับ นะครับนะนี่ครับรักน้องเดย์ครับจุกรูมาขายได้เลยครับมีอะไรขายฝากมาเลยมาได้เลยนะครับ นะ นะครับอาจารย์เดชาคนบ้านเดียวกับผมครับนะเราเป็นคนแปดริ้วนะชัดเจนนะครับทุกคนทำตามหน้าที่ นะ super lawyer นะครับเป็นโจรไม่มีใครว่าความมาหาพี่เดฆ่าคนตายได้หมดทุกข้อหาทุกฐานความผิดคุยกับพี่เดได้เลยวันนี้พี่เดมารอบสองนะครับมโนธรรมต้องมีครับผมไม่ ใครไม่รักไม่ชอบพี่เดไม่เป็นไรครับ ด่าพ่อก็ไม่ว่าเมาแล้วครับทำไม ไม่ใช้หนี้ก่อน ไม่ใช้หนี้ก่อนนะครับถึงไปบวชไม่เป็นไรครับลูกหนี้เขาจะไปบวชก็ปล่อยเขาไปนะครับ นะผมไม่ตามล้างตามเช็ดหรอกครับ ผมเป็นทนายความลูกหนี้แต่ว่าลูกหนี้เขาจะไปบวชไปอะไรก็ว่ากันไปครับจุกรูนะครับ ใครอยากเป็นพรรคเป็นพวกกับพี่เดก็มาครับใครไม่ชอบพี่เดก็ต้องขออภัยนะครับเกิดมาแล้วเขาไม่ชอบเราเราจะไปอธิบายให้เขาชอบเราทำไมครับ นะถ้าเขาไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรครับก็ต้องขออภัยนะเกิดมาแล้วเขาไม่ชอบเรากูก็ไม่รู้จะว่ายังไงชีวิตกูแม่งก็แบบเนี้ยนะครับ โดนอะไรเนี่ยขอเป็นเพื่อนครับของผมเนี่ยใครเป็นเพื่อนผมเนี่ยครับผมดูแลทุกคน นะยิ่งเนี่ยสวหมอเกตเนี่ยใครๆบอกก็ทัวร์ลงพี่เดถอนตัวผมเนี่ยยื่นถอนตัวไปตั้ง 2-3 รอบแล้วหมอก็บอกอย่าทิ้งหมออย่าทิ้งหมอเราก็ต้องดูแลกันไปผู้หลักผู้ใหญ่ฝากมาก็ต้องดูแล ใครไม่รักหมอก็ไม่เป็นไรหรอกนะแต่พี่เด เขาเป็นลูกความพี่เดก็ต้องรักแค่นั้นแหละใครจะบอกว่าหมอเป็นมิจฉาชีพลั่นหมอหลอกลวงตามสบายครับใครมีปากมีเสียงอยากจะทำอะไรเต็มที่ครับ นะเต็มที่นะแต่มีผู้หลักผู้ใหญ่ฝากมาพี่เดแม่ก็มีแต่พรรคมีแต่พวกแค่นั้นน่ะ ชีวิตแม่งมีแค่นั้นน่ะถ้าใครบอกผมทำเป็นคนทำผิดศีลทำผิดกฎหมายนะครับ ใครบอกว่าผมทำผิดกฎหมายไปแจ้งความจับผมเลยครับพาผมเข้าคุกไปผมจะได้ไม่ต้องมาไลฟ์สดจุกรู นะครับจุกรูนะครับวันนี้อยากมาพูดสั้นๆนะครับมาพูดสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของหมอเกต วันนี้หมอเกตนะครับถูกโจมตีหนัก นะเรื่องแม่โจ้เรื่องนิด้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะครับนะเยอะแยะมากมายนี่นะหมอเกตก็ชี้แจงไปแล้ว นะครับไม่ได้เรียนนิด้าแค่ไปติวนะครับแล้วก็เรื่องที่มหาลัยแห่งหนึ่งไปยืนถ่ายรูปนั้น นะก็ไปถ่ายรูปจริงแล้วก็ติดต่อเพื่อจะไปสอนหนังสือจริง นะครับและทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็แม่โจ้ก็ไม่ได้บอกว่าจบปริญญาเอกเรียนอยู่ ผมก็ชี้แจงแทนคุณหมอไปแล้วใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามสบายครับ ตามสบายนะครับแล้วแต่ใครเชื่อไม่เชื่อนะครับพี่เด นะครับ นะครับ นะครับนะพี่เดก็ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรครับชีวิต ใครรักก็รักแต่ใครไม่รักก็ไม่ว่า เราจะเรื่องความรักความอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไปบีบบังคับอะไรไม่ได้ นะคนที่รักพี่เดก็คือใครไอ้เฮงกับไอ้ไลหมาสองตัวไอ้โชคไก่ดีพันบาง เลยจัดรายการก็ไม่ต้องรับบริจาคคนอื่นนี่นะครับก็จัดรายการเขาก็บอกว่าช่วยบริจาคเงินให้เขาหน่อยแต่พี่เดนะครับไม่ต้องครับ นะพี่เดไม่รับตังค์ไม่รับเงินสดไม่รับเงินโอนทั้งสิ้นพี่เดนะครับ รับแต่วายครับ นะนี่ใครวะเนี่ยไอโดก็รักพี่เนี่ยนะ นะครับนะไปดูช่องนะครับโดโดทาง TikTok 2 ทุ่มนะแม่งไลฟ์ทุกวันนะครับนะไปดูนะครับชื่ออะไรว่าช่องมันเนี่ยแม่งกูเมาแล้วก็จำไม่ได้แล้วก็เรียกอะไร ช่องนายโดโม้ข่าวนะครับนายโดโม้ข่าวนะครับไปดูนะครับ2 ทุ่มทาง TikTok ไปฟังนะครับเขาเป็นนักข่าวยากรรมนะครับพรรคพวกเพื่อนฝูงกันเราต้องสนับสนุนใครเกลียดเพื่อนผมผมก็ไม่ได้ว่า ใครด่าผมก็ไม่ว่า นะผมไม่ฟ้องร้องไม่อะไรใครหรอกครับเพราะว่าผมไม่ชอบมีศัตรูผมชอบมีแต่เพื่อนฝูง นะครับจริงๆวันนี้ก็นะครับมีนักการเมืองก็จะชวนไปกินวงกินวายแต่แม่งอะไรแม่งเมาแล้วสิกูอะนะครับเมาแล้วนะครับงั้นก็เราก็ไปนะครับชีวิตเราแม่งแค่นี้เกิดมาก็มีวายเป็นเพื่อนมีหมาเป็นเพื่อนจบแล้ว นะครับนะใครจะด่าก็ว่ามาเลยครับพี่เดดื่มไวน์ยังครับเรียบร้อยครับ กระทำบาปกระทำชั่วมันเป็นแผลในใจไปตลอดชีวิตแต่ผมไม่เคยทำนะครับไม่เคยทำบาปทำชั่วรับจ้างว่าความให้ ลูกความไม่ว่าจะเป็นโจร นะเป็นโจรเป็นคนดีคนชั่วผมรับหมดใครที่ชั่วช้าเร็วทรามไม่มีใครรับจ้างว่าความก็บอกพี่เดได้ เพราะคนเราแม่งเกิดมาก็ต้องผิดพลาดได้นะเกิดมาเป็นโจรก็มี นะเกิดมาไปฆ่าเขาตายก็มีแม่งก็ต้องมีทนายดูแล ใครที่แบบศีลธรรมสูงนะครับผมสายวัด นะผมไม่นั่นไม่นี่อะไรต่างๆนะครับมีอะไรก็บอกพี่เดนะครับนะพี่เดดูแลได้หมดรับจบ คดีเมียหลวงเมียน้อยผัวหลวงผัวน้อยใครไม่ดูแลพี่เดดูแลหมด นะครับลูกหมีจะได้เงินคืนไหมก็ตอนนี้ลูกหนี้เขาไม่จ่ายนะครับไปบวชแล้วจุกรู จุกรูเมื่อลูกหนี้ไปบวช เจ้าหนี้ทำไงครับ นะครับก็ต้องฟ้องร้องดำเนินคดีกันไป ยุคนี้มันก็แปลกนะครับเป็นหนี้แล้วก็ไม่ใช้แต่มีเงินไปจ้างทนายความก็ว่ากันไปชีวิตนี้แม่งก็แค่นี้แหละครับนะครับพี่เดดื่มยัง ครึ่งขวดแล้วกูจำชื่อกูเองไม่ได้แล้ว กลัวใส่ รอหน่อย เดี๋ยวกูไลฟ์สดสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ว่ากัน นะครับว่ากันมานะครับ โจรก็ต้องมีทนายครับเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นใครเป็นโจร และไม่มีใครเป็นทนายบอกพี่เดครับ กูพร้อมเป็นทนายโจรจุกรู จุกรู นะคนที่มาจ้างพี่เดไม่จำเป็นต้องเป็นพระถือศีลกินเจไม่ต้องครับ โจรก็ได้ครับ โกงเข้ามาก็จ้างได้เพราะนั้นนะครับคดีแอมเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ก็ขึ้นศาลครับ แอมก็มีทนายปากแดงเป็นทนายส่วนน้องก้อยผู้ตายก็มีพี่เดเป็นทนายนะครับจุกรูได้ที่แล้วใช่ไหมครับพี่เด พี่เดหนูเข้าใจพี่เดนั่นแหละครับเพราะฉะนั้น ใครผิดพลาดมาใครไปปล้นไปฆ่าไปโกงเข้ามาและไม่มีใครรับจ้างว่าความพี่เด พร้อมรับจบนะครับทนายควรเลือกบ้างอย่าทำผิดเป็นถูกนะครับนะครับผมอ่านหมดครับผมครับรับทุกคนครับคนผิดก็รับคนชั่วก็รับหมดครับแต่ผมจะไม่บิดเบือนพยานหลักฐานว่าความกันไปตามพยานหลักฐานครับชัดเจนไหมครับเพราะฉะนั้นใครเป็นโจรหาทนายไม่ได้ นะมาเลยครับพี่เดพร้อมเป็นทนายโจรจุกรู จุกรูจุกรูจุกรูนะครับสบายสบายนะครับนะครับ นะครับเป็นบุญกุศลเป็นบุญกุศลครับชอบพี่เดตรงไปตรงมาผมแม่งไม่ใช่ดัดจริต บอกตัวเองเป็นสายวัดธรรมะธรรมโมรับบริจาค ผมไม่ใช่หาแดกแบบนั้นผมไม่รับบริจาคเงินก็ไปรับสร้อยก็ไปรับรับแต่วายเพราะพี่เป็นคนขี้เมาจุกรู จุกรูครับนะครับนะปรึกษาได้ไหมได้ ช่วยวิจารณ์อะไรวะอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยกรณีโค้กซีโร่หน่อยโอ้ไม่รู้เรื่องเลย ทนายเพื่อมจิตมันจะเล่นพี่เดโอ้ปล่อยแม่งมันจะนะไอคนพวกนี้อะไรต่างพี่เดไม่ให้ราคาแล้วแม่งไปแซะพี่เดกับแซะอนันตชัยเพื่อนผมกับอนันตชัยเพื่อนกัน ไม่เป็นไรแล้วผมไม่ต้องทำหาแล้วเดี๋ยวอนันตชัยแม่งก็ไปแจ้งความมาตรา112แล้วหมิ่นสถาบันแม่งก็ซวยแล้ว นะมาทะเลาะกับรุ่นใหญ่อย่างพี่เดและอนันตชัยคนรุ่นพี่เดนี่แม่งไม่ต้องกลัวหรอกทัวร์ลง เจอมาต้องไม่รู้กี่คณะและทัวร์ ตั้งแต่หวย30 ล้านตั้งแต่อะไรครับ หวย30 ล้านเสร็จแล้วนะ ผู้กำกับโจ้แตงโมนะครับเยอะแยะโดนมานะใครจะด่าจะทอเนี่ยโอ้โหเต็มที่เลยครับจุกรูครับพรรคก้าวไกลจะโดนยุบไหมครับ7 สิงหาเอาพูดตรงๆไหม วันนี้เขาไม่ให้แถลงไม่ให้ทำอะไรเลยก็แสดงให้เห็นว่าหลักฐานพอฟังได้แล้วพอฟังได้หมายถึงอะไรโอกาสยุบก็90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ผมจะเชียร์ก้าวไกลแต่กำลังอธิบายว่านะถ้าเขาไม่ให้ชี้แจงเนี่ยแสดงว่ามีโอกาสยุบเยอะนะครับ นะชอบสุดคือพี่เดย์ไม่ฟ้องใครไม่ฟ้องใครครับด่าพ่อด่าแม่ผมเต็มที่เลยด่าปู่ด่าย่าแต่ขอร้องนะครับอย่าด่าหมาผมนะ ผมยอมทุกอย่าง ยกเว้นด่าหมาผมถ้าด่าผมผมไม่ยอมแล้ว นะครับด่าเฮงไอ้ไรเนี่ยผมไม่ยอมด่าโชคไอ้ดีไม่ได้ด่ากูเต็มที่เลยกูไม่ฟ้องมึงหรอกเพราะกูไม่รู้จะฟ้องมาทำไม งานแม่งก็เยอะวันๆไหนต้องทำมาหากินต้องนั่นต้องนี่งานที่ปรึกษาสอนหนังสือลูกศิษย์ลูกหาแม่ก็มากมาย FC ก็2.5 ล้าน ลูกความก็ เยอะแยะมากมายกูไม่รู้จะไปฟ้องไอ้คนที่ด่ากูทำไมเพราะงานกูก็แม่งเยอะเย็นก็ต้องไปนั่งกินไวน์หลังกินไวน์เสร็จก็ต้องไปเล่นกับหมากูไม่คงไม่มีเวลาจะไปฟ้องใครจุกรู สบายใจนะครับจัดไปครับพี่เดครับนะครับนะเพราะนั้นโอกาสที่ก้าวไกลจะโดนยุบนั้นสูงมากครับนะครับนะเดี๋ยวเราจะไป ทำอะไรครับเนี่ยเรื่องหมอเกตแจ้งมานะเพจต่างๆที่เกิดขึ้นมาเป็นเพจปลอมนะครับไม่ใช่เพจของหมอเกตนะครับส่วนหมอเกตตอนนี้กกต.รับ2เรื่องก็เธอก็ไปสู้เอาเสือได้เลือกฆ่าคนตาย6ศพนะก็ว่ากันไปนะคนที่กระทำความผิดวางยาด้วยกัน1 ใน 6นะครับก็จบกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปช่วยขายของนะช่วยขายของในช่อง TikTok ของทนายกุ้งนะครับเดี๋ยวจะไปช่วยเขาสักนิดนึง นะครับนะเขาจะขายของขายอะไรต่างเดี๋ยวพี่เดย์จะไปช่วยกันนิดนึงนะก็วันนี้สั้นๆแล้วครับ ก็นะวันนี้ก็จากพี่เดย์คนขี้เมาคนเดิมจุกรูคนที่เอาพวกเอาพ้องต้องพี่เดย์รักเพื่อนฝูงต้องพี่เดย์นะหลักเกณฑ์ของพี่เดย์ครับเพื่อนกูถูกเสมอจุกรูใครอยากเป็นเพื่อนพี่เดย์ก็ยินดีครับใครไม่รักพี่เดย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่พี่เดย์รักทุกคนนะครับถึงแม้พี่เดย์อาจจะไม่ใช่เบิร์ดครับแต่พี่เดย์รักทุกคนใครเป็น FC กูเนี่ยกูรักทุกคนเลยวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวจะไปช่วยทนายกุ้งเขาขายของในช่องทนายกุ้งนะครับในทาง TikTok นะครับครับสวัสดีครับจุกรู